สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับฝนฟอร์ดโปรดีนะคะ วันนี้นะคะฝนมายืนอยู่นอกสถานที่นะคะ ฝนยืนอยู่ที่อำเภอเชียงของนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งที่ที่ยืนอยู่นะคะจะเป็นท่าเรือบักนะคะ ข้างหลังของฝนนะคะ ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เป็นสปปลาวนะคะ ก็ยืนอยู่ชายแดนไทยลาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฝนมาส่งมอบรถรุ่นไหนให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะลูกค้าสำหรับเจ้ารถยนต์ฟอร์ดคันนี้ที่ฝนมาส่งมอบนะคะ จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ซึ่งราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ฝนไม่ได้แต่งอะไรให้กับลูกค้าเลย เป็นแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งเขาหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ติดกล้องหน้าหลังให้กับลูกค้าเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะคะสำหรับรถยนต์ Ford นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้หรือสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับฝนได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สาม สาม นะคะ หรือจะแอด คิว อาร์ Code ไลน์ด้านล่างของฝนตรงนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดนะคะ แต่งครบจบที่ฝนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย